หากว่าคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆนะครับ Windows เสียหายนะครับ ไม่ว่าด้วยจากสาเหตุอะไรก็ตามนะครับ เราไม่สามารถอัปเดต Windows ได้นะครับ ขึ้นจะขึ้นให้ retire ตลอดเวลานะครับ ถึงแม้จะอัปเดตแล้วก็ตามนะครับผม ก็ไม่สามารถผ่านได้นะครับ อาจจะเป็นว่ามีบางส่วนหรือไฟล์บางไฟล์ใน Windows มันเสียหายนะครับผม วิธีการแก้ไขให้ไฟล์มันกลับมาใช้ได้ปกตินะครับ แล้วค่อยอัปเดต Windows อีกทีนึงนะครับผม วิธีการก็ค่อนข้างง่ายนะครับ ที่สำคัญนะครับ ไม่ต้องลง Windows ใหม่ด้วยนะครับ Windows เดิมก็สามารถใช้งานได้นะครับผม แค่แก้ไฟล์ให้มันปกติแค่นั้นเองนะครับผม วิธีการทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันเลยนะครับรู้มากออนไลน์สวัสดีครับไปครับเดี๋ยวเราไปทำกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ มาตรงช่องค้นหานะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า ซี เอ็ม ดี นะครับผม ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ก็คลิกขวาได้เลยนะครับ แล้วก็ run as admin นะครับ เมื่อมาหน้าจอนี้นะครับ ยังไงผมจะทิ้งข้อความตรงนี้ไว้ให้เพื่อนๆด้านล่างนะครับ มันเป็นประโยคยาวนิดนึงนะครับ dism online นะครับ clean up image นะครับ restore health ตรงนี้นะครับผม ให้เพื่อนๆ copy ไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งข้อความไว้ตรงในช่องเนื้อหาด้านล่างนะครับ กด control V วางได้เลยนะครับจากนั้นกด enter ครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ จะใช้เวลาในการสแกนสักครู่นะครับ ให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ เพื่อนๆถึงค่อยปิดคอมพิวเตอร์ได้นะครับผม ถ้าอย่าปิดขั้นตอนนี้ครับ อาจจะทำให้จอฟ้าได้นะครับ ขั้นตอนนี้ก็รอนะครับผม ยังไงผมจะเร่งวิดีโอนะครับ เพื่อนๆจะไม่ต้องรอนานครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำถึงขั้นตอนนี้นะครับ เพื่อนๆก็ไปลองรีสตาร์ทคอมพิวเตอร์ดูสักครั้งหนึ่งนะครับผม แล้วกลับมาดูกันนะครับว่าคอมพิวเตอร์ของเรามันปกติหรือยังนะครับ เมื่อรีคอมเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ลองใช้งานคอมพิวเตอร์ดูนะครับ อ่า Windows น่าจะถูกซ่อมแซมไปแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องลง Windows ใหม่นะครับ การทำแค่นี้ก็สามารถซ่อมแซมไฟล์ในส่วนที่เสียหายได้นะครับผม ยังไงเพื่อนๆก็ไปลองทำกันดูนะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อคนที่กำลังมีปัญหาอยู่นะครับผม ก่อนจะไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปในอนาคตครับ ขอบคุณมากครับ